สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผม YouTube ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานี 2 นะครับ นี่ก็ อยู่กับ PC 120 รุ่น 3 เช่นเคยครับผม นี่ก็ตักลูกรังครับ ยืนคุยอะไรกันนะไม่รู้ครับน่าจะคุยเรื่องงานครับ ก็มีลมเย็นๆมาแล้วครับช่วงค่ำครับใกล้เลิกงานแล้วครับ เจอดินเหนียวครับ ดินเหนียวเราไม่เอาไปครับเพราะว่าเป็นงานลูกรังครับ ในช่วงนี้ก็จะเจอกับ ก็จะอยู่กับ PC 130บ่อยๆนะครับ ก็จะ เห็นคลิป PC 130นะครับช่วงนี้ เสียแบ็คครับเสียแบ็ค กินน้ำโค้กแล้วครับนี่ ยก พี่ชาลีนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็นคิวของเสียออสครับผม อันนี้จะเป็น หัวซูโม่หรือว่าหัว F17 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นหัวกว้างครับ แต่มาอยู่กับรถยาง8นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง195ครับ HO 7D นะครับผม อยู่กับตัวเล็กๆกำลังเหลือครับ แม่โคขับมาเนี่ย เริ่มจะช้าๆแล้วนะเป็นพ่อคนขับหรือเปล่าอยากเลิกงานหรือเปล่า พอขับมาเริ่มช้าๆครับ เจ้านี่ตักถ่วงเวลาหรือเปล่านี่ ทำไมตักช้าจัง ก็ย้ายที่ตักครับย้าย ตรงนั้นเสร็จแล้วครับ ขุดออกมาแล้วก็จะไล่ขึ้นมาด้านบนครับ จนไปนู่นครับถึงถนนด้านบนครับตรงเขตสุดป่านะครับ ลูกรังก็เยอะดีครับแถวนี้ขึ้นชื่อเลยครับลูกรังครับเรื่องลูกรังสวยๆครับ ไม่มีก้อนครับ อยู่นาแปลงนี้ก็ เลือกเอาแต่ โอ้ไม่ได้เลือกครับก็เปิดหน้าดินออกก็จ้วงเอาลูกรังนะครับ เพราะว่าไม่ได้คัดแยก เรื่องแม่รังครับไม่มีครับไม่มีก้อนแม่รังครับ มีถ้าพูดว่าไม่มีก็นิดหน่อยครับก็เป็นก้อนเล็กๆครับก็ เอาไปทุบได้ครับ ใช้ค้อนทุบได้ครับ เป็นก้อน ประมาณใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงครับ เป็นก้อนเล็กๆครับ ไม่น่าเกลียดครับก้อนลูกรังเท่านี้ครับ โอ้ก้อนแม่รังครับพูดผิด มีก้อนเล็กครับ แต่ลูกรังนี่เป็นลูกรังเม็ดเล็กๆสวยๆเลยครับ สีแดงสวยครับ น่าจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชมหน้าคนขับครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาทำอะไรพี่เขาทำอะไรครับ เขาน่าจะ มิกโอ้ ลื่น เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดลูกรังนะครับ ว่าสวยจริงไหม นี่ครับ เม็ดเล็กๆครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าคนขับ โอ้เดี๋ยวดูเครื่องก่อน ใช้เป็นเครื่อง HO7C ครับผม เลขเขียวแล้วมือนี่
30ได้ใกล้แล้ว
<laughs> โอ้ยกูมาโซ่หนาเนี่ยวะ ตรงนี้ใช้ผ้าปิดปากกันทั้งนั้นครับ เฮ้ย โอ้ตายตายโอ้สวิงมา เกือบนี้ไม่ทันครับนี่ ดูเขาจะล้มต้นไม้หรือเปล่า โอ้ล้อฟรีเลยครับ ทั้งดันทั้งเดินครับ ล้มแล้วครับ เป็นต้นไม่ใหญ่ครับ คันนี้แมปมานะ เบิ้ล สับระเบิดเลยครับเบิ้ลตัดครับ ไม่ใช่ผมพูดเล่นครับ เป็นเพราะ ปั๊มโซล่าครับน้ำมันมันรั่วครับมันรั่วตรงแหวนน้ำมันครับ ตรงรอยน็อตครับมันรั่ว น้ำมันมันรั่วครับน้ำมันโซล่ารั่วพอน้ำมันโซล่ารั่วแล้วก็ มันจะทำให้ปั๊ม ทำให้เครื่องกินน้ำมันไม่อิ่มครับ มันมีอากาศเข้าครับผม มันก็เลยเครื่องมันก็เลยสะดุดครับ ก็ธรรมดาครับ แต่เถ้าแก่น่าจะซื้อแหวนน้ำมันมาให้เปลี่ยนนะ เพราะว่าแหวนน้ำมันมันตายครับแหวนน้ำมันมันสึกแล้ว อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานี2ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพราะว่าช่องผมยังเป็นช่องเล็กๆครับ ก็ช่วยดันช่องให้ผม โอ้มันไงแม่ลูกพี่ <laughs> เบิ้งด้วยกวนอีกเรื่องกวนอีกเรื่อง ว้ายสุดแขนเหรอครับผม <laughs> สุดแขนแล้วบ่ฮอดดอก ล่มไปทั้งพุ่นลงไปทั้งพุ่น <laughs> ไปหาเจ้าของแหละ <laughs> ฝุ่นครับเข้าไปหาตัวเองเต็มๆครับเพราะว่าผมยืนอยู่เหนือลมครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ โอ้รถมอไซค์ได้ลูกพี่ทางคุณ